เนื้อนวะนะครับ นะครับ ทำการตอกโค้ด ให้เพื่อนๆได้ดู สวยงาม นะครับไม้ตะเคียนนะครับนี่จากน้องกุมารนี่ครับนี่ นี่จากไม้ตะเคียนนะครับนำมาแกะนะครับแล้วก็รุ่นนี้นะครับที่ option เสริมขึ้นไปอีกก็จะเป็นพญางิ้วดำ สวยงามมาก รับน้องไปดูแลได้เลยนะครับนะฮะ ผมว่าตรงกับสภาวะในช่วงนี้เลยนะครับหลายๆท่านก็ เราก็จะได้แบบ นำไปที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับมีครูบาอาจารย์ของเรานะครับอันนี้คือเราทำการประกบแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำการตกแต่งนะครับเพิ่มความสวยงามอีกทีผงเพียวก็สุดใช่ครับ นี่นี่นี่เรายังไม่ได้โชว์ผงเพียวเลยนะไปดูเอาครับว่าพี่จะได้เป็น ลงยาสีอะไรอะไรอะไรเป็นในการลุ้นนะครับ เรามีตัวการันตีให้อยู่แล้วนะครับ สวยงาม ไม่ว่าจะเป็นทั้งเหรียญเหรียญประกบผงหรือว่าเป็นผง นะครับทุกๆท่านเนี่ยก็จะได้ วัตถุมงคลที่ดีนะครับแล้วก็พี่ๆนะครับทาง บ้าน AjarnThiam หรือบ้านพ่อเทียมของเราเนี่ยนะครับได้มีการแบบดีไซน์ร่วมกันดีไซน์ร่วมกัน create ขึ้นมาในแต่ละอย่างนะครับ จนทำให้มันตกผลึกนะครับกลายเป็นวัตถุมงคลที่พรีเมียมผมใช้คำว่าพรีเมียมเลยนะเพราะว่าตั้งแต่ที่ทำมาเนี่ย ในรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เราทำหลากหลายมากที่สุด